มัลเบอร์รี่นี่ หรือว่าต้นหมากม่อนบ้านเฮาเนี่ยครับ มันก็มีประโยชน์เด้อว่ากินหลายก็สิ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ครับ มะเร็ง มะเร็งมะเร็งลางคนก็ว่ามะเร็งเนี่ย มันบ่เป็นตาย้านดอกมันบ่ยิงจักเที่ยมันเล็งอย่างเดียวว่าซั่น แม่นบ่น้อเห็นแต่ยอดรักสลักใจก็ไปแล้วสายัณห์ก็ไปแล้ว ผู้ใดอีกอะ มาเร่งอย่างเดียวว่าซั่นว่า มันบ่เป็นหยังดอกมาเร่งอย่างเดียวบ่ต้องย้านมันมันบ่ยิงว่าซั่นว่า ดีพี่น้องป้องปายโอ้ย หมากนี่มันคือหลายคักแต่มาดกคักแท้ พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยมากัน หมากม่อนไหม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดิน่ะ มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เลยโอ้ยบักแน่นอนพูดน่ะพูดน่ะ พูดน่ะ ใส่ปากมึงจะค้ำกันนะมีหมดบ่ล่ะ อือหือ หวาน หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง หวานอีดีอ่ะ มื้อนี้สิเก็บไปเฮ็ด สิเก็บอัน หมากม่อน ไว้ถ้าเฮ็ด เป็ดไว้ครับ เป็ดไว้เบิ่งมันสิแซ่บบ่ หมากม่อนอยู่ต้นนี่มี6ต้นครับ หวานคัก นี่แหละครับ ได้กะละมังมาแล้ว กะละมัง ขนาด โอ้โลนแล้วก็มี โลนขวดแล้วก็มีพี่น้อง เก็บเอาหน่วยเฮิมหน่วยบ่เฮิม เอาเบิด เวลาเก็บเนี่ยมันต้องเอาขวดมันไปนำนะครับ เนี่ยกิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งมันนี่ดกคักครับพี่น้อง สีม่วงๆเขาเนี่ย น่าจะมีประโยชน์นะผมว่า ต้องเอามือมาป้องไว้แบบนี้ครับ มือมาป้องไว้แบบนี้แหละครับ มืออยู่ใส่นิ้ว หยุมหยุมให้มันตกลงมา มันบ่จังสิบ่เหี่ยลงดิน ถ้าหน่วยมันสุกแล้วเราก็มือป้องไว้แบบนี้ครับ ไปหยุมแบบนี้หยุมแบบนี้โลนถิ่มเบิดครับ ถ้ามันเป็นปุ่มแบบนี้ครับ ก็ต้องใส่มือจังซี่นะครับ ใส่มือเข้าไปหยุมแบบนี้ แล้วก็ลูดลงมาเลย มันก็สิได้เป็นพวงมาเลยครับ ผมว่ายืนเก็บแบบนี้มันเก็บง่ายกว่า เพราะว่ามันสิบ่ต้องหลังขดหลังงอเนาะ ก็ต้องเอากิ่งนี่เราก็ไล่มาเอาทีละกิ่งแบบนี้ ไล่ลงเก็บทีละกิ่งทีละกิ่ง พอกิ่งนี้แล้วเราก็จั่งไปกิ่งใหม่ ถ้าหน่วยมันบ่ทันได้สุกเนี่ย หน่วยสุกมันก็สิออกสีม่วงๆ ช้ำๆแหน่จักหน่อยเนาะ ถ้ามันบ่ทันได้สุกนี่มันสิเป็นหน่วยสีแดงๆ หน่วยแดงนี่มันสิส้มนะครับ ส้มปิดเลย เหมาะสำหรับแก้ง่วง ขับรถขับลาทางไกลนี่ เอามัลเบอร์รี่ติดรถไปครับ หน่วยแดงๆเนี่ย ยำปิดเข้าไปนี่ โอ้ ส้ม น้ำหูน้ำตาไหลโลด แต่ว่าความส้มของเขาเนี่ย มีประโยชน์เลยครับ มีประโยชน์คือมีสารต่อต้านมะเร็ง ต่อต้าน เขาเอิ้นว่าต่อต้านอนุมูลอิสระว่าซั่น ฟังเบิ่งจากข้อมูลเขาเจ้าว่า มัลเบอร์รี่นี่ หรือว่าต้นหมากม่อนบ้านเฮานี่ครับ มันก็มีประโยชน์เด้อว่า กินหลายก็สิลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งครับ มะเร็ง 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 ลางคนก็ว่ามะเร็งเนี่ย มันบ่เป็นตาย้านดอก มันบ่ยิงจักเทื่อ มันเล็งอย่างเดียวว่าซั่น แม่นบ่น้อ เห็นแต่ยอดรักสลักใจก็ไปแล้ว สายัณห์ก็ไปแล้ว ผู้ใดอีกอะ มาเล็งอย่างเดียวว่าซั่นว่า บ่เป็นหยังดอก มาเล็งอย่างเดียว บ่ต้องย้านมัน มันบ่ยิงว่าซั่นว่า แม่นบ่น้อว่าซั่นดอก ครับบอกกันเล่นม่วนๆเนาะ เขาว่าต่อต้านเซลล์มะเร็ง มะเร็งต่างๆนี่แหละครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่าในร่างกายเฮามันสิมี โรคร้ายหยังอยู่ในร่างกายเฮา บ่ว่าสิเป็นโควิด18 19 20 22แล้วตอนนี้ ตอนนั้นมันโควิด19แม่นบ่ล่ะครับ มันมาตั้งแต่ปี2000 2019ว่าซั่น จนฮอดมื้อนี้2022แล้ว โควิดมันก็ยังบ่ทันได้มีท่าทีว่าสิไปจากบ้านเฮาอยู่เลย มันก็ยังอยู่นี่คือเก่า อยู่นำโลกอยู่นำมนุษยชาติเฮาคือเก่า นี่แหละครับ เฮามา ลดความเสี่ยง กับโรคภัยไข้เจ็บ โดยการหันมา อยู่กับธรรมชาติใช้สาร ชีวภาพที่มันบ่เป็นพิษเป็นภัยกับ สิ่งแวดล้อมเฮาดีกว่าครับ สวนเกษตรของหน้าบ้านนี่ บ่ค่อยได้ใช้สารเคมีหยังเด้ครับ เรียกว่าบ่ได้ใช้เลยก็ได้ครับ ส่วนมากก็สิ มีแต่ปุ๋ยนั่นแหละครับเต็มที่กับปุ๋ย เคมี แต่ว่าหลักๆก็คือ ปุ๋ยคอก เป็นหลักเลยครับ มันก็แม่นเพิ่นว่าอีหลีเนาะ เก็บไปแล้วก็บ่เบิด หันมาก็ยังดำอึตึคือเก่าอยู่ว่าซั่นว่า มันเบิดบ่เป็นอีหลีตัวนี้ มันต้องเบิดไหมครับถ้าเราเก็บดีๆ เนี่ย พวงหนึ่งนี่โอ้มันหลายคัก ถ้ามันเป็นปุ่มแบบนี้ครับก็ต้องใส่มือจังซี่นะครับ ใส่มือเข้าไปหยุมแบบนี้แล้วก็ลูดลงมาเลย มันก็สิได้เป็นพวงมาเลยครับ เนี่ยจังซี่ ใส่มือโอบไว้แล้วก็บิดใส่นิ้วบิดบิดบิด ก็สิได้เป็นพวงมาแบบนี้ ต้องเอามือมาป้องไว้แบบนี้ครับ มือมาป้องไว้แบบนี้แหละครับมือ ใส่นิ้ว หยุมหยุมให้มันตกลงมา มันบ่จังสิบ่เหี่ยลงดิน ถ้าหน่วยมันสุกแล้วเราก็มือป้องไว้แบบนี้ครับ หยุมแบบนี้หยุมแบบนี้โลนทิ่มเบิดครับ หวานนะมันหน่วยแบบเนี้ยสุกแล้วมันหวานครับเนี่ย มืออาจสิบ่สวยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ หน่วยบักมัลเบอร์รี่บ่งามไปนำ นี่นะครับ แต่ว่าหน่วยมันงามนะครับนะ รสชาติหวานครับ หวานเจี๊ยบเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรพาชมนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สิพาไปเฮ็ดไวน์มัลเบอร์รี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ